สวัสดีค่ะ พบกันในรายการนายกอนุมัติ ไส้เดือนถึงแม้ว่าจะเป็นสัตว์ที่หน้าตาน่าเกลียดน่าขยะแขยงของใครหลาย ๆ คนนะคะ แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเจ้าไส้เดือนตัว ยาวๆตัวดึ๊บๆที่เราบอกว่ามันน่าเกลียดเนี่ยสามารถที่จะสร้างมูลค่าให้กับคุณผู้ชมได้มหาศาลเลยค่ะ หลายๆ รายหลาย ๆ เจ้านะคะ ที่เขานำไส้เดือนไปเพาะเลี้ยงเพื่อเป็นการส่งออกนะคะ ต่างประเทศหรือว่าทำธุรกิจภายในประเทศเนี่ยเขารวยกันนักต่อนักแล้วค่ะ รวมถึงในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีของเรานะคะนายหาญชัยทีฆธนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีของเรา ก็เล็งเห็นความสำคัญของเจ้าไส้เดือน จึงคิดค้นเป็นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์อีกหนึ่งตัวนะคะ ให้กับคุณผู้ชมของน้อยหนาเนี่ยได้ติดตามเรียนรู้กันค่ะ
ไส้เดือนเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญอย่างมากต่อระบบนิเวศ โดยเฉพาะในการย่อยอินทรีย์สารในดิน และการเคลื่อนที่ของไส้เดือน ถือเป็นการพรวนดินทำให้ดินมีช่องว่างในการเพิ่มปริมาณออกซิเจนแก่ดินด้วยนะครับ ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากต่อการเพาะปลูกพืช อีกทั้งยังใช้ในการผลิตปุ๋ยหมัก และน้ำหมักชีวภาพจากไส้เดือนอีกด้วย และนอกจากนี้แล้ว ไส้เดือนยังเป็นที่นิยมมายาวนาน ใช้เป็นเหยื่อสำหรับการตกปลานั่นเองครับ นายหาญชัยทีฆธนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี จึงได้เล็งเห็นความสำคัญในการเพาะเลี้ยงไส้เดือน ให้เป็นอาชีพส่งเสริมแก่เศรษฐกิจในท้องถิ่น ส่งมอบหน้าที่ให้สำนักปลัดฝ่ายส่งเสริมอาชีพ เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบในการเผยแพร่แนวความคิดนี้ ต่อยอดนวัตกรรมให้กับคนในชุมชน
ครับการเลี้ยงไส้เดือนนั้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเราพยายามส่งเสริมให้เลี้ยงไส้เดือนด้วยเหตุผลที่ว่า เอาไปลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนอะไรได้บ้างอันที่หนึ่งลดต้นทุนการซื้อปุ๋ยนะครับมูลไส้เดือนที่อยู่ในกระบะที่เราเลี้ยงไส้เดือนก็เป็นปุ๋ยอย่างดี น้ำจากกระบะเลี้ยงไส้เดือนก็เป็นปุ๋ยน้ำอย่างดี
การเพาะเลี้ยงไส้เดือนดินไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ เพียงแค่เราเตรียมบ่อหรือท่อซีเมนต์
ขั้นตอนแรกนะครับเราจะหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ในบ้านเราที่ไม่ใช้แล้วไม่ว่าจะเป็นท่อไม่เป็นถุงพลาสติกไม่ว่าเป็นถุงพลาสติกใหญ่หรือจะเป็นถังพลาสติกนะครับทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับแต่ของผมทำตามโอ่งนะครับโอ่งมังกรใหญ่ๆที่ชุมชนไม่ใช้แล้ว เราไปขอเขามาตัดนะครับมาตัดเสร็จแล้วเราก็เจาะรูข้างล่าง เจาะรูข้างล่างเสร็จแล้วเราก็เอาหิน มาใส่แล้วก็เอาขี้วัวมาใส่ครับ เสร็จแล้วก็มาน้ำลดแล้วก็เลี้ยงได้เลยครับก็มีแค่นี้ขั้นตอนครับไม่ยากยุ่งยากมูลไส้เดือนที่แรกนะครับเราก็ต้องขูดเอาแต่หน้าของไส้เดือนหน้าขี้ไส้เดือนก่อนประมาณสัก2 นิ้วนะครับเสร็จแล้วก็ไปผึ่งในร่ม ให้มันหมาดได้ความชื้นออกไป 70% นะครับเสร็จแล้วเรามาใส่ถุงมาร่อนใส่ถุงนะครับเท่านี้เองครับไม่ยาก
เลยเหรอครับหรือว่าต้อง
อันนี้ขี้ไส้เดือนเนี่ยเราจะลดตามเราจะมาใส่ตามต้นไม้นะครับต้นไม้ ที่ว่าเยี่ยวไส้เดือนจะมาลดในเยี่ยวไส้เดือนนะครับต้องผสมน้ำอีก20 เท่านะครับถึงจะลดได้ครับ
รู้ได้ไงครับว่าฉี่
พอเราเจาะรูนะครับเจาะรูเสร็จแล้วไส้เดือนเขาจะ ฉี่ตลอดนะครับเสร็จแล้วมันก็มีรูหยดลงถังเราก็เก็บไว้ครับ
ฉี่ไส้เดือนดินแท้ 100% เหมาะสำหรับพืชปลูกในระยะออกดอกออกผล ส่งเสริมการออกรากใหม่ และบำรุงรากเก่าที่ไม่สมบูรณ์ มีจุลินทรีย์ดินที่เป็นประโยชน์ต่อการเพาะปลูกพืชจำนวนมากเลยนะครับ
เจ้าไส้เดือนตัวน้อยตัวนี้ที่ชอนชัยอยู่ใต้พื้นดินนะคะ มีประโยชน์ทางด้านสิ่งแวดล้อม สร้างประโยชน์ให้กับโลกของเรา และที่สำคัญเนี่ยสร้างรายได้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาอาชีพ จะเป็นอาชีพหลัก หรือจะเป็นอาชีพเสริม การเพาะเลี้ยงไส้เดือน อีกหนึ่งในแนวคิดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์จากนายหาญชัยทีฆธนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี สุดเจ๋งจริงค่ะ เอาละค่ะสำหรับรายการนายกอนุมัติ วันนี้ต้องขออนุญาตร่ำลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะน้อยหนาพร้อมทีมงานจะนำเสนอเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยภารกิจของท่านนายกให้คุณผู้ชมได้ติดตามอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้มีความสุขกันทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ